กระติกรับทึ่งมากเผยคำพูดจี๊ดแทงใจจนต้องฟ้องหมอของขวัญเป็นประเด็นที่ต้องฟ้องกันเมื่อเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ทางด้านของหมอของขวัญได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือลำเดียวกันกับแตงโมทางด้านกระติก1 ใน 5 คนบนเรือก็โดนฟาดแรงแบบไม่ยั้งจนต่อมาทางด้านของกระติกได้เดินหน้าฟ้องหมอของขวัญล่าสุดกระติกได้เปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแสและได้พูดถึงการฟ้องหมอของขวัญไปเจอกันในศาลค่ะติกอยากเจอมากคำที่จี๊ดมากคือไม่เลี้ยงลูกเด็กเลือกเกิดไม่ได้ไงคะทำไมใจดำทำไมใจร้ายนี่ติกก๊อปหน้ามาเลยนะโหกล่าวหาแน่นอนติกปรึกษาไม่รู้กี่ทนายละโดนแน่นอนค่ะละเอียดยิบทางอาญาเลยตัวเลขอะไรไม่ได้คิดกระเช้ามาก็ไม่รับค่ะหนูฟังของคุณหมออ่ะหนูทึ่งนะคุณว่าเรื่องส่วนตัวว่าหนูเป็นงี้เป็นงี้คุณรู้จักหนูเหรอไม่รู้จักอันนี้ผิดนะที่มากล่าวหาว่าร้ายคนอื่นอ่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ